กับพิธีครอบครูที่อาคารมาลีนนท์ค่ะซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ
ครับ
ในวันนี้พิธีเริ่มตอน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ครับโดยมีคุณประสานมาลีนนท์นะครับกรรมการบริหารและรักษาการกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม พร้อมด้วยผู้บริหารทำการไหว้ศาลพระพรหมศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับบริเวณหน้าอาคารก่อนที่จะมีพิธีครอบครูครับซึ่งมีอาจารย์พเด็จพัฒน์พลับประสงค์จากกรมศิลปากรเป็นผู้ประกอบพิธีนะครับในพิธีก็ยังมีคุณประวิทย์มาลีนนท์คณะผู้บริหารรวมทั้งผู้จัดละครจากทุกค่ายผู้กำกับละครผู้เขียนบทและนักแสดงทั้งรุ่นใหญ่นะครับอย่างคุณอาสีเทาวันนี้ก็มานะครับเรื่อยมาจนถึงพระเอกพระนางยอดนิยมของทางช่อง สาม จนถึงรุ่นเล็กสุดอย่างน้องอันดาก็มาร่วมงานนี้ด้วยนะครับซึ่งในปีนี้จำกัดเพียง สองร้อยห้าสิบ ท่านเท่านั้นนะครับเพื่อให้พิธีนั้นราบรื่นและกระชับมากขึ้นโดยการครอบครูก็จะจัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อศิลปินหรือผู้ทำงานในแวดวงศิลปะบันเทิงตลอดปีนี้และครบรอบปีที่ สี่สิบสาม ของทางสถานีด้วยครับโดยพิธีนั้นก็ยังดำเนินอยู่นะครับแล้วก็จะเสร็จสิ้นในวันนี้ในเวลาประมาณบ่ายสามโมงครับ
ค่ะ